สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวัดความสว่างนะครับ หลอด Ultra Wolf ให้ชมกันนะครับ เนื่องจากตัวนี้สเปคหลังกล่องพิมพ์มาผิดนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดกันนะครับ ก็มาวัดจริงให้ดูเลยดีกว่าครับว่าความสว่างอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนใครที่งงว่าตัวเลขมันออกมายังไงนะครับ ก็ไปติดตามที่ช่อง YouTube ผมนะ ผมกล่าวถึงเจ้าตัวมิเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ มิเตอร์ตัวนี้เป็นมิเตอร์วัด lux meter นะครับ ไม่ใช่ lumen meter นะ แต่ว่าลักกับลูเมนเนี่ยมัน convert กันได้นะครับ เราจะเอาค่าตัวนี้นะครับ ไป convert ในโปรแกรมนะครับ โปรแกรมอยู่หน้าเว็บครับ นี่ครับ lux to lumen calculator นะครับ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ lux to lumen ทีนี้ตัวเท้าความนิดนึงนะครับ เกริ่นๆนะ ตัวลักเนี่ยที่เขาไม่นิยมวัดความสว่างหลอดโดยตรงเนี่ย เพราะว่ามันจะมีเรื่องระยะทางเข้ามานะครับ หลายๆร้านจะเอาไปวัด เช่นหันหน้าเข้ากำแพงนะครับ แล้วก็ไปวัดความสว่างตรงนั้น คือความสว่างตัวนั้นน่ะ มันไม่ใช่ค่าลูเมนนะครับ มันเป็นค่าลักนะ แล้วก็มันมีตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะ เครื่องนี้วัดตัวลักตัวนี้นะครับ มันสามารถเอามาคำนวณได้ครับ เพราะเนื่องจากว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ข้างในตรงนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ ห่างไปจากหลอดนะครับ จุดใส่หลอดนี่นะครับ ที่ผมใส่หลอดอยู่ตรงนี้นะครับ มุมขวาของลูกค้านะครับ ห่างไป8 เซนติเมตรครับ 0.08 เมตรนะครับ มันคือพารามิเตอร์ที่ผมจะเอามาใส่คำนวณนะครับ ในหน้าเว็บตัวนี้ 0.08 เมตร คือ 8 เซนติเมตรนะครับ ค่าที่เราต้องการอีกค่าหนึ่งก็คือค่าลักครับ จากการวัดด้วยเจ้ามิเตอร์ตัวนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานตัว Ultra Wolf นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หลอดหน้าตาอย่างนี้นะ ชิปเป็นนี่นะครับ เดี๋ยวผมพยายามซูมให้นะครับ อ่ะเอาตัวไหมเห็นไหมครับ ชิปเป็น 9570 นะครับ ชิปจะใหญ่นะครับ สังเกตง่ายเลย แล้วถ้าดูดีๆนะครับ มันจะมีชิปเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ จะมีชิปเล็กๆอยู่ข้างในนะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 12 ชิปนะครับ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกล้องก่อนนะครับ กล้องผมหลุดอ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเค มาแล้ว กล้องหลุดไปนะครับขออภัยด้วย ตัวนี้นะครับจะแสดงวัตต์นะครับ แสดงแรงดันตอนนี้ผมจ่ายอยู่ที่ 13.95 โวลต์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาวัดดูกันนะครับว่า Ultra Wolf ตัวนี้ที่ผมบอกว่าตัวชิปเนี่ยเป็น 9570 นะครับ จะมีชิปเล็กๆอยู่ทั้งหมด 12 ชิปนะครับ ในชิปใหญ่นี้นะ 2 ข้างนะครับ ตัวเครื่องนี้จะวัด 1 ข้างนะครับ แล้วผมจะเอาค่า 1 ข้างมาคำนวณให้ดูนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับความสว่างตอนเปิดนะครับ 1653 1653 นี่คูณ 100 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าลูกค้าซูมดูมันจะเป็น 1653 คูณ 100 นะครับ 1653 คูณ 100 คือ 0 2 ตัว ความสว่างตอนเปิดนะครับ จะอยู่ที่ 165,300 ลักนะครับ อ่ะ มาคำนวณกันครับว่าความสว่างตอนเปิดนะครับ ต่อชิป 1 ข้างนะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปครับ 165300 นะครับ พอเรากด calculate จะได้มาที่ 13,294 ลูเมนนะครับ เห็นไหมครับ หน่วยเป็น LM นะครับ 13294 13294 หลอด LED ไม่มีความสว่างแบบแสนลูเมนไม่มีนะครับ แต่แสนลักก็มีนะครับ นี่ครับ หลอดนี้นะครับ ความสว่าง 165,300 ลัก ต่อชิปแค่ 1 ข้างนะครับ ชิปอีกข้างหนึ่งมันจะออกไปด้านหลังนี่นะครับ ที่เห็นเป็นแสงสว่างด้านหลังนี่ที่ผมเอามือบังอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ มันเป็นแสงสว่างออกไปด้านหลังนะครับ มันวัดแค่ชิปข้างเดียวนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากรู้ว่าหลอดนี้สว่างเท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องเอาไปคูณ 2 ก็คือชิป 2 ข้างครับ เมื่อกี้ได้มาเป็นลูเมนที่ 13294 คูณ 2 นะครับ 26,588 ลูเมนต่อหลอดนะครับ ต่อชิป2ข้างนะ 1 หลอดมีชิป 2 ข้างนะครับ อันนี้คือ 1 หลอดนะ ถ้าต่อชุดนะครับ ตามสเปค 2 หลอดอยู่ที่ 53,176 ลูเมนครับตัวนี้ แต่ผมบอกก่อนว่ามันเป็นความสว่างตอนเปิดนะครับ มันคือความสว่างสูงสุดที่หลอด LED หลอดนี้ทำได้นะครับ ไม่ใช่ความสว่างใช้งานนะ ผมพูดทุกหลอดเหมือนกันนะครับ LED จะมีความสว่างตอนเปิดกับความสว่างใช้งาน เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นตัวชิปจะลดความสว่างลงเพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้ชิปไหม้นะครับ หลอด LED รุ่นใหม่เป็นแบบนี้หมดนะครับทีนี้เวลาผม test เนี่ย ผมก็จะต้องปล่อยให้ค่ามันนิ่งก่อนนะครับ แล้วผมถึงจะวัดความสว่างตอนใช้งาน ไม่ใช่มาเปิดปุ๊บแล้ววัดปั๊บแล้วบอกว่าหลอดสว่างไม่ใช่ครับ หลอด LED ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ จะต้องรอให้อุณหภูมินิ่งนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ เห็นไหมครับ ลักนะครับ ค่าลักนะ ค่าความสว่างนะครับ มันลดลงนะ ตอนนี้เหลือที่ 1,600 ลักนะครับ เมื่อกี้ตอนเปิดมัน 160,000 ถูกไหมครับ ตอนนี้ลดลงมา 130,000 นะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะลดตรงถึงจุดไหน พอมันลดปุ๊บเนี่ย ถ้ามันนิ่งนะครับ มันจะเริ่มตัวเลขมันจะเริ่มขึ้นขึ้นลงลงแล้ว เมื่อกี้ 13นี่ลงมา 59 นะครับ ร้อนมันจะลดนะครับ เสร็จแล้วพออุณหภูมิลดลงมันจะขึ้น อันนี้เรียกว่า หลอดมันอยู่ในภาวะใช้งานแล้วครับ stable แล้ว อุณหภูมิกับความสว่างเนี่ยเป็นเส้นกราฟเส้นตรงละ ตอนเปิดเนี่ย ความสว่างจะพุ่งขึ้นไปสูงเลย ถ้ามองเป็นกราฟนะครับ แต่ความร้อนเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิดหลอดให้นิ่งก่อนนะครับ แล้วถึงจะเอาค่าความสว่างจริงๆ มาเสนอให้ลูกค้าชม แต่ที่กล่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่กล่องเนี่ยเขาจะพิมพ์ความสว่างสูงสุดมานะครับ เป็นทุกโรงงานครับ พิมพ์ความสว่างสูงสุดมา ส่วนเจ้านี่ กล่องรุ่นนี้พิมพ์มาผิดครับ มันตกครับเขาไปพิมพ์ไม่แน่ใจว่า draft ไฟล์ไหนเข้าไปพิมพ์นะครับ มีการพิมพ์ผิดมานะครับ เอ๊ะทำไมผมหลุดจังเลยตัวกล้อง อ่ะระหว่างที่รออุณหภูมินิ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป เซตกล้องนิดนึง อ่ะโอเค มาแล้วครับ ผมใช้ Android นะ ใช้กล้องมือถือเนี่ยแหละครับ อ่ะโอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเปิดมาประมาณสัก 3-4 นาทีได้เนาะ อุณหภูมิตอนนี้เริ่มขึ้นขึ้นลงลงแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเริ่มขึ้นขึ้นลงลงแล้วนะ เสียงไมค์อาจจะเบานิดนึงนะครับ ผมอยู่ไกลนะครับผม13เอากลมๆตัดแบบตัดทิ้งเลยนะกันละครับ13เอาถ้วนเลย 130,000นะครับ ก็คือ 1,300 คูณกับ100นะครับ ใส่ศูนย์ไปอีก2ตัวนะครับ เอาตรงนี้เลย จริงๆแล้วอันนั้นมันสูงกว่านะ เห็นไหมครับที่วัด แต่มันตกลงนะครับ เอาเป็นว่าผมลองใส่แค่นี้เลย เอาแค่ 130,000นะครับ calculate ออกมานะครับ อยู่ที่ชิป1ข้างเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ 14,455 นั่นหมายความว่า ต่อ1หลอดนะครับ 14,455 นะครับ คูณ2นะครับ ชิป2ข้าง หลอดนี้สว่างอยู่ที่ 20,000 ประมาณ 20,000 อ่ะ 20,000 กลมๆเลยก็ได้ปัดทิ้งเลย 20,000 ลูเมนต่อหลอด1หลอดนะครับ คูณ2เข้าไป2หลอดอยู่ประมาณ 40,000 ลูเมนครับ หลอดนี้อยู่ที่ 40,000 ลูเมนนะครับ โอเคชัดเจนนะครับแต่ตัวที่ตัวกล่องเนี่ยพิมพ์มาแค่ 10,000 ลูเมนนะครับพิมพ์ผิดนะครับ โอเคนะครับตัวนี้หลอด Ultra Wolf นะครับ นี่ครับหลอดนี้นะครับชิป 9570 นะครับให้ชิปเป็นชิป 9570 นะครับความสว่างสูงครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ